สวัสดีเพื่อนๆด้วยนะครับผม วันนี้มาอยู่กับเกม Final Fantasy Tactics นะครับ ใน EP ที่ 4 แล้ว วันนี้เราจะไปเดินดำเนินเนื้อเรื่องกันต่อนะครับ ป่าชิก ลุย หลังจากที่เราได้ฟาร์มมาสักระยะหนึ่งตอนต้นเกมนะครับ จัดทัพ4 unit
Very well.
ตอนนี้เราแทบจะไม่ต้องใช้หมอแล้วนะที่จริง
Understood.
เรามีมอง3ตัวครับตอนนี้
Forward. Our luck is ill that we should chance upon fiends such as these in the wood.
ช่างโชคร้าย นักที่เราออก มาเจออสูรเช่นนี้ในป่า
Some of us prefer fiends in a wood to a dull watch in castle garrets, Argath.
พวกเรา บางคนชอบสู้กับอสูรในป่านี้มากกว่าการเฝ้ายามน่าเบื่อบนหอคอยปราสาทอากัส
And some of us are not so quick to jape in danger's face.
และพวกเราบางคนก็ไม่รีบร้อนที่จะพูดเล่นกันต่อหน้าอันตราย
Enough talk. They come.
ไปพวกมันมาแล้ว มันมาเลย
My turn.
มันมีลดความเร็วนะ เราให้มันบุกเข้ามาดีกว่า
Me then.
นี้บอทนะครับผม
Much obliged.
ใช้ skill haste นะครับ เพิ่มความเร็วในการเพิ่ม CT นะครับ ผ่าน turn เปิดก่อนได้ปูด
Where am I needed?
Right.
เน้นลมครับช่วงแรก
It's over!
อาการมันบุกเดี่ยวอะ มีเวทดำนะครับ ก็ได้ใช้นะเวทดำ turn มัน2คน สามารถดู turn ได้นะครับ ว่าเราใช้ แล้วมันผลกระทบ แบบว่า
Leave it to me.
ใช้แล้วไปไล่ turn ไหน ไม่ เลือดมันอยู่อย่างนั้นล่ะ ฮิวไม่ได้ด้วยนะครับ ฮิวไม่ได้ด้วย ช่องมันแบบเอียงๆอ่ะ ตีมา เน้นลุมก่อนแล้วกัน ช่วงแรก
Struggle no more.
มาละ เม็ดมนต์สายฟ้า โอ้โห แรงซะด้วย
No turning back.
อากาศก็โดนไป 21 ตรงนี้เหลือท้ายแล้ว เก็บงานหน่อย ล่วงเลยทีเดียว ช่วยอากัสหน่อย ต่อยทีแทบล่วงนะ อากัสเก็บงาน
Once we are clear of the Weald, we should soon reach Dorter.
เมื่อเราพ้นจากป่านี้ไปได้อีกไม่นาน เราก็ถึง ดอเตอร์แล้ว ดอเตอร์เป็นชื่อเมืองนะครับ ขอดูหน่อยว่า
What is it? What is it?
วิกเตอร์มันใช้ทุบก่อนตัวลดความเร็วนะ
Need something?
น่าจะยังไม่ได้ใช้ถ้าเราไม่ได้ไปฟาร์มนะครับ น่าใช้ของอัศวินฝึกหัดมากกว่า เพราะเราสามารถเพ่งจิตได้นะครับ คลื่นกระแทกก็น่าใช้ ขอเรียนรู้เพ่งจิตเหมือนกัน น่าจะลุยต่อได้ สลัมดอเตอร์
Ready as ever.
Certainly. Onward.
ยังไม่ต้องใช้หมอนะครับด่านนี้
Forward. I said I know naught of it.
Do not speak false to me. I know what you've done. Where is Gustave? I will have it from you one way or another.
กุสตาฟอยู่ไหนข้าจะค้นหาคำตอบให้ได้ ไม่ว่าจะวิธีใดก็ตาม
I don't know.
What of the Marquis?
แล้วท่านมาควินน่ะ
Where have you hidden him?
พวกเจ้าเอาเขาไปซ่อนไว้ที่ไหน บอกข้ามา
Tell me. I will not ask again.
The desert. They're in the desert.
เลทรายนะครับ
The Sandrat's seat.
Hold! It seems we did well to come here.
ดูเหมือน ว่าพวกเราจะมาถูกแล้วที่มาที่นี่
Have I not seen that man before?
You know him, Delita?
I have seen his face.
You'll pardon me my misgivings.
สู้ต่อ
Let him back.
เพ่งจิตได้
I've just remembered. That man. His name
ชายผู้นั้นคือ
is Wiegraf.
วิกราฟ
He commanded the dead men during the war,
เขา บัญชาการพวกเดน เมนในช่วงสงคราม
a company of volunteers assembled from peasantry.
กองทหารอาสาที่รวบรวมจากพวกชาวบ้าน
What?
But aye,
ใช่แล้วผู้บัญชาการ
the commander of the Corpse Brigade.
กองทัพพันศพ
Leave it to me.
My turn.
ไอ้พวกนี้เป็นนักธนูนะครับ ยิงไกลด้วย ตัวปัญหาคือนักเวท อาจจะต้องใช้ยานะที่จริงแล้วนะนี่ โอ้พลาดเป้าไปตัวหนึ่ง โอ้โหหลบได้อีก โอ้โห เดือดดาลจริงๆหลบได้หมดเลยว่ะ โอ้โหจะน็อกแล้ว
I will not give up.
ถ้ามันตีโดนครั้งแรกอะเกมเปลี่ยนเลย ได้อยู่
Ready.
โอ้พลาดเป้าอีกแล้ว หลบอยู่หลังขื่อครับมันจะหลบพวกธนูได้
Victory mine.
บาหินไป โอเค แอมซ่าตายนะครับ ตายคู่ เจ้าต้องโดนกันแล้วสองคนนั้นน่ะ โอ้ยไม่มีทักษะด้วยเอ้ยมีแต่ ไอ้นี่วะ ชุบไม่ได้
Leave me.
ล่วงไม่ดี รวม35ไม่น่าคุ้มนะ เอ้ยทำไมไม่ขึ้นไปข้างบนเมื่อกี้ ขอไปชุบกัน ไปฮิว
Right.
ต่อยทีเดียวแทบสลบครับนักมวย นักมองเนี่ย พระ เก็บงาน
We know you're of the brigade.
พวกข้ารู้ว่าเจ้ามาจาก
There's no use hiding it.
กองทัพ กองพันนั่นไม่ต้องปิดบังให้เสียเวลา
Out with it.
สารภาพมา
What have you done with the Marquis?
พวกเจ้า ทำอะไรกับท่านมาควิส
Where are you holding him?
จับตัวเขาไว้ที่ไหน
You were with your commander, Wiegraf, when we came upon you.
เจ้าอยู่กับวีกราฟ ผู้บัญชาการ ของเจ้า ตอนที่พวกข้าเจอเจ้าดู
'Twould seem he cast you off as a lizard would its tail.
เหมือนว่า เขาจะสลัดเจ้า ทิ้ง
Where has he gone?
เขาไปไหนรังโจรของพวกเราอยู่ที่ไหน
Where is your...
ที่กบดาน
Mayhap a beating would loosen your tongue.
บางทีการกระทืบอาจจะทำให้ปากของเจ้าสว่างขึ้นนะ เตะไปทีหนึ่งครับ
Enough, Argath!
พอได้แล้วอากัส
Listen well.
ฟังให้ดี
A great host,
กองทัพอันยิ่ง ใหญ่นำ
with the Order at its van, prepares a sweeping campaign that will bring to book your Turncloak brigade.
โดย ดีออเตอร์ กำลังจะเตรียม การกวาดล้าง ครั้งใหญ่ เพื่อกำจัดคนอย่างเจ้า
You will die.
เจ้าจะต้องตาย
You will be hunted down to the last and slaughtered like the swine you are.
พวกเจ้าจะถูก ไล่ล่าจนนาที สุดท้าย และถูกสังหาร นั่นแหละคือ เราของโจร
For such is brigand. But you, pig, are a lucky one.
แต่ เจ้าหนูสกปรกถือว่ายังโชค ดีบอกสิ่ง
Tell us what we wish to know, and you may yet keep your bacon.
ที่พวกข้าอยากรู้มา แล้วเจ้าจะยังมีชีวิต ตลอดว่าวีกราฟอยู่ที่ไหน
How the bloody hell should I know?
ข้าจะไปรู้ได้ไง นี่เตะอีกทีหนึ่ง ข้าจะไม่ทนวาจาสามหาวแล้ว ไอ้คนเถื่อน
I am no rogue.
ข้าไม่ใช่คนเถื่อน
Tell that to the men you've robbed.
ไปบอกคนที่มาปล้นนี่
You nobles are all the same.
พวกขุนนาง ก็เหมือนกันหมด
You think every man born outside of castles walls.
พวกท่าน คิดว่าทุกคนที่เกิดนอกกำแพงปราสาทต่ำต้อยกว่ามนุษย์
Less than we fought for this kingdom at the peril of our very lives, yet
พวกข้า ต่อสู้ในอาณาจักร นี้ โดยเอาชีวิตเป็นเดิมพัน
the moment that the war was ended,
แต่ทันที ที่สงครามจบลงพวกท่านก็ขับไล่ พวกข้าออกมาจากตามถนน
you turned us out into this. What do you think makes you so special?
อะไรที่ ทำให้พวกท่านคิดว่าตัวเองพิเศษนะชาติตระกูลสายเลือด
Birth. Blood.
มันต่างกันตรงไหน
You kidnap men for ransom, then dare ask the difference between us?
พวกเจ้าลักพา ตัวเพื่อมาเรียกค่า ไถ่และยังมากล้า ถามอีกนะว่าต่างกันตรงไหน
No. No, the Marquis's kidnapping was
ไม่ มันไม่ใช่การ ลักพาตัว
no plan of Wiegraf's.
มันเป็นแผนของวีกราฟ
What?
He would never
เขาไม่มีวันที่จับคนมาเรียก
hold a man for ransom.
ค่าไถ่
Such a lowly act
การกระทำ ที่ต่ำช้านั้น ขัดต่อ
goes against all we believe in.
อุดมการณ์ที่เราเชื่อมั่น
Then who was it?
ถ้าเช่นนั้นเป็น ฝีมือใคร
Someone kidnapped the Marquis Elmdor de Limbury.
มีคนลักพาตัว เอ็มดอร์ ที่ลิมเบดี้
Speak.
It was Gustav.
เป็นฝีมือของกุสตราฟ
Who is Gustav?
กุสตราฟคือใคร
Gustav Margriff,
กุสตราฟมาวิน
Lieutenant Commander of the Dead Men.
รองบัญชาการของคนพวกเดนเมน
So the Corpse Brigade was behind the kidnapping.
แสดงว่ากองพันศพอยู่เบื้องหลังการลักพาตัวนี้จริงๆสินะ
No! We're not like Gustav.
ไม่ พวกข้า ไม่เหมือนกุสตราฟ
We fight to end the aristocracy, not to become it.
พวกข้า ต่อสู้เพื่อล้มล้างระบอบขุนนาง ไม่ใช่เพื่อที่จะกลายเป็นขุนนางเสียเอง
To be treated as equals, as the men of honor we are.
เพื่อให้ ได้รับปฏิบัติอย่างเท่า เทียมในฐานะวีรบุรุษผู้มีเกียรติอย่างพวกข้าเป็น
Ah! The maggots know of
โดนเตะไปอีกแล้ว
That's enough, Arg!
ครับ
So where is this Gustav?
In the
Sandrat?
You are not of Gallia.
ที่รังหนู
Sandrats are unique to the Zek.
Your point being?
Do any villages lie in the desert?
เป็นทางเหนือนะของที่นี่
Villages? No.
ของด อ
At least, not any.
Then that's where we'll find Gustav and the Marquis.
ถ้าเช่นนั้นก็ท่านมาควิด
Aye, like as not.
How can you be so certain?
A sietch is a Sandrat's burrow.
Hmm?
เดี๋ยวซื้อของในเมืองนี้หน่อย
Looking for aught catch your eye?
ซื้อโพชั่น ไม่มีโพชั่นใช้แล้ว
Are you happy? Thank you. Will that be come back?
What do you need?
ไปลุยกันต่อ ตรงนี้
I stand ready. Onward.
โอเค มา
It's time.
เดี๋ยวเปลี่ยนไปภาษาญี่ปุ่นเหมือนเดิมดีกว่า
Then you've heard about the Order.
ถ้าเช่นนั้น เจ้าก็ได้ยิน
They mean to finish us this time.
แหละนะ เรื่องของ The Order คราวนี้พวกมันตั้งใจจะจัดการพวกเราให้สิ้นซาก
Aye,
ใช่
I've heard.
ข้าได้ยินแล้ว แล้วพวกเราทำไงกันต่อดี
So what's the... I say we forget this business and run.
ข้าว่าลืมเรื่องนี้แล้วไปดีกว่า
There's naught for it.
ไม่มีทางอื่นแล้ว
Agreed. If we follow we...
Aye, that much is plain. God's willing, Gustav's ransom of the Marquis will fatten our purses enough. The Order! They're here!
เดี๋ยวเด้อพวกมันมาแล้ว
We must silence this watch before they can raise the alarm.
เราต้อง จัดการยามที่นี่ก่อน ที่นี่มันจะส่งสัญญาณเตือน ตอนที่เรายังไม่ทำอะไรนะ ใช้เพ่งจิตหรือโฟกัสไปเรื่อยๆนะ อย่างน้อยก็ได้ค่าจ็อบนะครับ หมัดจะสำคัญมากเพราะประตูมันมีสองทางใช่ไหมมันจะไปเดินอัดกันตรงประตู
I shall win glory.
ใช้ skill หมัด ขึ้นกระแทกได้ไอ้ที่มันเป็น แนวตรง แต่มันมีธนูอะ เนี่ยยืนกันเรียงกันไปอย่างเงี้ยไอ้ นักเวทได้เปรียบ คุ้มๆครับ3คน
Power grows.
ฮิวก่อนลืมอัพ skill มา
I'm act.
ก่อน จะคว้างหินมึงช่วยตีหน่อยได้ไหม
What's next?
อากาศ ไม่คุ้มเลยอันเดียว ไม่เป็นไร ใช้ไปก่อน 50 เราตีตัวเลือดที่มันเหลือเยอะกว่านะเดี๋ยวตัวไอ้นี้ถ้าสมมติมันไม่เหลือตัวสุดท้ายเดี๋ยวมันจะหนีไปเองครับ คนที่มันเลือดโล
No turning back.
อย่าทำให้ทุกเทิร์นเสียเปล่านะครับ พยายามโฟกัสเพ่งจิตไป มานานหมดแล้ว อาการเก็บงานเจ้าเดิม สายลัด จบงาน
These Sandrats are long in the slain.
กำจัดยากตรงไหนเนี่ย มึงแทบไม่เสียเลือดกันเลย เลมซ่าบอกกำจัดง่ายอะ
You've taken leave of your senses, Gustav.
เจ้าเสียสติไปแล้วเหรอกุสซาฟ
Have I? What hope does your fool revolution hold?
ข้าหรือ การปฏิวัติโง่ๆของเจ้ามีความหวังอะไร
Dreams do not fill a man's stomach or make soft the packed earth on which he beds.
ความ ฝันไม่อาจจะเต็ม ท้องของคนเติมเต็ม ท้องของคนได้ หรือทำให้พื้นดินแข็งๆที่นอนนุ่มได้
You see naught beyond the end of your nose. The crown strays, Gustav.
เจ้าไม่คิดเหรอว่า ราชบัลลังก์จะ หลงทางกุ
It must be led back onto the path.
สซาฟ เราต้องนำไปสู่เส้นทางที่ถูกต้อง
<laughs> And you think yourself the man to do this?
แล้วเจ้าคิด ว่าตัวเองเป็นคนทำเรื่องนั้นได้เหรอ
More fool you, Wiegraf.
เจ้าสิโง่วีคราฟ
You have spoken your fill.
พูดพอหรือยัง
Then we are done.
ถ้าเป็นอย่างนั้นก็ตายซะมึง ดวลดาบ โอ้หลบเสียบร่วงเลย
Wiegraf!
The Marquis!
No further.
You vermin!
Stay yourself, Argath.
The Marquis is unharmed.
Why release him?
The Marquis's abduction was ill done. Let me walk free.
You mock us!
Enough, Argath. He speaks the truth.
Put your backs to that wall.
Oh.
Let him go,
Why do you stay me?
The Corpse Brigade is
The Marquis is well. He is.
We must see him back to Egra.
เราต้องพาเอ็มดอร์กลับไปนะครับ
Greetings, by all means.
ก่อนกลับซื้อของกันหน่อย
Are you happy? Thank you for... Are you happy? Any? Are you thank you? Are you happy? Thank you. Are you happy? Any? Will that be all? You're in safe. May I don't.
What is it?
ยังไม่มีรองเท้าใส่กันเลยบางตัว เดี๋ยวค่อยไปซื้อก็ได้ครับ เล่นเนื้อเรื่องหลักอะ
What madness possessed you that you would abandon your posts to traipse about the... Silence is not the answer I seek.
ความเงียบไม่ใช่คำตอบนะ
Speak.
พูดมา
'Twas I forced Ramza to go.
ข้าเองที่บังคับแรมซ่าไป
Was that the way of it, Ramza?
เป็นอย่างนั้นเหรอ แรมซ่า
Delita led your better judgment astray.
ดิลิต้า ให้นายตัดสินใจได้ยังไง ทำให้นายหลงผิดหรือเปล่า
No. I went of my own choosing.
ไม่ใช่ ข้าไปด้วยตาม ความเต็มใจ
The fault lies not with him.
ของข้า ไม่ใช่ความผิดของเดลิต้า
'Tis Ramza's noble disposition that guides his tongue, my lord.
ก็เพราะว่าเป็นนิสัยสูงส่งแรมซ่า
It is not as he...
ที่นำพาคำพูดของเขาไป แต่เท้า ไม่ได้เป็นอย่างที่เขาบอกนะ
You needn't be false on my behalf, Delita. It was I who chose to disregard orders.
เจ้า ไม่จำเป็นต้องโกหก เพื่อข้าหรอกเดลิต้า ข้าเป็นคนเลือกที่จะเพิกเฉยต่อคำสั่งเอง
Might I pose a question, Ramza?
ข้าขอถามอะไรได้ไหมแรมซ่า
What purpose do laws serve when even those who would enforce them choose not to pay them heed?
กฎหมายมีไว้เพื่ออะไร ใน เมื่อ ผู้ใช้กฎหมาย เอง ยังเลือกที่จะไม่ใช้มันเลย
Adherence to the rule of law is a knight's solemn duty.
การยึดมั่น ในหลัก นิติธรรม คือหน้าที่อันศักดิ์สิทธิ์ของ อัศวิน
It falls upon us
มันตกเป็นภาระของพวกเราในฐานะตระกูลเบียร์โอฟ
as Bailiffs to bear the burden of example.
ที่จะต้องเป็นแบบอย่าง
Is it your intent
เจ้าตั้งใจจะรักษาชื่อเสียงของตระกูล
to live up to your name,
หรือจะทำ
or to drag it with you through the mire?
ให้มันเสื่อมโทรมล่ะ
Forgive me, Lord Brother.
ขอโทษ ขออภัยข้าด้วย
I believe the point is made, is it not, Dycedarg?
You must not allow the how of it to steal your eyes. It is the way of young men to be impetuous in their haste to do great things.
To coddle them is to do them disservice, Your Grace. They must needs learn integrity.
คันโอพวกเขาถือเป็นการทำร้าย เขาต้องเรียนรู้ถึงความซื่อตรง
So, you are Count Dycedarg's younger brother.
ว่าถ้าเป็นแบบนั้น
Rise, son of Gallione.
น้องชายของเขาไดเซอร์ ลุกขึ้นเถอะ
Indeed, you are the very image of Barbaneth.
แท้จริงแล้ว เจ้าก็ คือ
His fire burns in your eyes.
ภาพสะท้อนของเหมือนพ่อ โดย แท้
I can see it.
ข้ามองเห็นไฟในลุกโชนในตัวของเจ้า
Such strength and vitality would be wasted atop castle walls.
พละกำลังและ ความกระตือรือร้นเช่น นี้จะไม่สูญเปล่า หากอยู่เพียงบนกำแพงปราสาท
Our campaign against the Corpse Brigade draws near its end.
การที่ทัพของพวกเราต่อกรกับ กองทัพพันศพ
I will permit you to join in the final stage.
มันก็ใกล้จะจบแล้ว ข้าจะให้อนุญาตให้เจ้าเข้าร่วมในขั้นตอนสุดท้าย
Coordinated strikes are to be made on a number of their dens ere long.
ในไม่ช้า จะมีการโ จมตีประสานไปยังรังของพวกมันหลายแห่ง
You will lead one of those assaults.
เจ้าจะเป็นผู้นำในการโจมตีหนึ่งในนั้น
Very well, Lord Brother.
รับบัญชาท่านพี่ อันนี้คือพี่ของเลมซ่านะ ส่วนนั้นก็เป็นเหมือนจะเป็นแบบเหมือนจะเป็น
My apologies, Your Grace.
เรียกอะไรกษัตริย์นะครับ
It was not of your doing, Dycedarg.
ดยุกลักเป็นเหมือน กษัตริย์นะครับ
In truth, a change in plans was inevitable.
ของ ทาง
Once the fool, and let us not forget,
เรียวเนลนะครับ ปราสาทเรียวเน ล
in the end, your half-brother's deeds have placed us in...
ใช่หรือเปล่า
The king's life hangs by a thread.
Indeed, my dear friend.
โอเค 30 นาทีแล้วงั้น EP นี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ